สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะในวิดีโอ Clear Stage Mission ของภาค Zexal กันต่อนะครับผมนะ วิดีโอนี้ก็จะมาต่อ จากคราวที่แล้วนะครับผมอันนี้เราจะเข้าสู่ช่วงปลายปลายของ โลก Zexal แล้วนะครับผมก็เหลืออีกไม่กี่ mission ก็จะจบนะครับผมนะในส่วนตรงนี้นะครับผมนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะมาลุยกันเลยนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะ เรามาทวน mission ที่เราเคลียร์ไปแล้วดีกว่านะครับผมนะอันแรกคือชนะ 20 ครั้งนะครับผมอันที่ 2 คือชนะ 5 ครั้งแบบไม่เสีย life point นะครับผมนะอันที่ 3 คือชนะ 4 ครั้งโดยการ์ด เราเหลือในกองเนี่ยเหลือ 4 ใบหรือน้อยกว่านะครับผมนะอันที่ 4 ก็คือใช้การ์ดกับดักต่อเนื่อง 9 ครั้งนะครับผมอันสุดท้ายก็คือทำการ banish นะครับผม move การ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับผม 10 ครั้งนะครับ นะโดยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะ ก็เรียบร้อยดีนะครับผมนะทั้งหมดนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยเราจะไปกันที่ stage mission 21 กันเลยนะฮะ <coughs> มาแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็น mission 21 นะฮะ แล้วครับผมนะมีอะไรกันบ้างนะครับผมอันแรกคือชนะ โคโตรินะครับผมเลเวล30 ต่อเนื่องกัน 3 ครั้งนะครับผมนะ consecutive เนี่ยจำไว้เลยนะฮะว่าต้องชนะต่อเนื่องห้ามแพ้ใดๆนะครับผมถ้าแพ้ก็นับเริ่มใหม่นะฮะอันที่ 2 คือทำ damage จากการใช้ battle damage นะครับผมทำ damage จากการต่อสู้นะครับผม 70,000 แต้มนะสะสมรวมกัน อันที่ 3 คือชนะ 3 ครั้งภายใน 5 turn ในการสู้กันกับโคโตรินะครับผมนะอันที่เท่าไหร่วะอันที่ 4 นะครับสุดท้ายก็คือทำการอัญเชิญ monster 10 ครั้งในการสู้กับโคโตริเลเวล30 mission 21 นี้จะเป็นการใช้ mission สู้กับโคโตริทั้งหมดนะครับผมนะโดยมี mission ที่เกี่ยวข้องโคโตริถึง 3 อันก็คือชนะ เลเวล30 3 ครั้งนะครับผมนะแบบต่อเนื่องกันแล้วก็ชนะ เธอเลเวล30 เหมือนกันแต่ต้องชนะภายใน 5 turn นะครับผมแล้วก็ทำการอัญเชิญ monster ที่เป็นเผ่านักรบ 10 ครั้งนะครับผมนะ <coughs> ก็อันนี้วิธีนี้ก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่า deck ที่ใช้เนี่ยที่เป็นนักรบหลักๆก็ ที่ผมใช้ก็จะเป็นมาร์คฮีโร่อยู่แล้วซึ่งมาร์คฮีโร่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเผ่านักรบอะนะแทบจะทุกตัวเลย ถ้าไม่นับมอนที่เป็นแบบ พวกฟิวชั่น ต่างหากนะครับผมมอนฟิวชั่นที่เป็นพวก Dark Cavalry อะไรเงี้ย นะครับก็ถ้าเรากังวลแต่จริงๆมันแค่ว่าอัญเชิญเฉยๆนะครับมันไม่ได้บอกว่าต้องชนะโดยให้เป็น deck อะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับตรงนี้นะ อันนี้คือเราแค่ <coughs> จัด ให้มันง่ายๆนะครับ ก็จะ mark ฮีโร่แบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่เลย อันนี้ตามสะดวกเลยคือได้หมดนะครับในส่วนตรงนี้ แต่อันนี้ก็ ผมใช้เป็น deck ฮีโร่นะฮะ deck ฮีโร่สายผสมฟิวชั่นหน่อยก็โอเคแหละ นะครับผมใส่เป็นพวก V ให้ด้วย V Hero ไปด้วยนะครับ <coughs> แต่ถ้าเราไม่มี V Hero ก็ใช้แบบฟิวชั่นเดิมๆก็ได้เอ้ย ฮีโร่ mark ฮีโร่เดิมๆเลย mark ฮีโร่เดิมๆก็จะไม่ใส่ Vision Hero Faris อยู่แล้วนะ Increase ก็ไม่ใส่ แต่ว่าจะใส่ก็เป็นพวกDecider 3 Destiny Hero New Dark 3 อยู่แล้วที่เอามาจาก Structure เป็นหลักนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือใส่การ์ดกับดักสามัญอะไรเงี้ย เข้าไปแซมๆหน่อยอะไรงี้นะฮะก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว นะครับง่ายๆสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวปั๊บหนึ่ง นะ นะครับ ก็ง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ skill ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะเราจะสู้แค่กับโคโตริเนี่ยเลเวล30เท่านั้นเองแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำชนะเธอเนี่ย3ครั้งแบบให้ได้ทีเดียว3ครั้งนะครับผมนะโดยที่ว่าเราจะจัดแบบง่ายๆนะครับอันนี้คือจัดแบบว่าผมจะเคลียร์ให้จบ3 mission ใน deck เดียวนะฮะ <coughs> แต่มาฮีโร่เนี่ยมันก็เป็น deck ที่ค่อนข้างไวในเรื่องการ condition win ไวอยู่แล้วนะครับผมนะก็สามารถทำ Quick Victory ได้นะครับและยิ่งเงื่อนไขที่ชนะภายใน5 turn เนี่ยต่อให้เราเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ไม่มีปัญหา ถ้าเราเริ่มหลังเราก็ต้องจบภายใน turn ที่4แต่ถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยเราสามารถจบสุดท้ายได้ใน turn ที่5ได้นะครับก็เรายังมีโอกาสแก้ตัวได้นะฮะ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร นะโอ้โหแม่เจ้าโว้ย <coughs> หมอป้องกันไหม อันนี้ก็ต้องใช้หัวนิดนึงนะในการเล่น ในส่วนของตรงนี้นะครับ เฮ้ยทำไมมัน หมอป้องกันนะ เฮ้ยทำไมหมอป้องกันนะ โอเคฮะมา โอ้ แม่ ถ้าอย่างนี้ condition quick victory นี่จะยากหน่อยแฮะ ซูเปอร์บ้าเจเนอรัลโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง โอ้โหเวนละ เวนละ Agent of มา deck agent นี่เองโอเค ยื้อยาวเลย โอ้โหอะไรเนี่ย <coughs> อ่ะ เดี๋ยว นะครับก็อันนี้ อาจจะไม่ได้3ครั้งแล้วล่ะ นะเพราะครั้งแรกผมไม่สามารถจบ ใน turn ที่5ได้อาจจะประมาณสัก 4-5 ครั้งแล้วดูทรงแล้ว นะถ้ามาฮีโร่ถ้ามาเชนมาไวก็จบไวอยู่แต่นี่เมื่อกี้ มีแต่มอนค่อนข้างเต็มมือเลย มอนค่อนข้างจะเต็มมือนิดนึง นะฮะ เอาละครับก็ <coughs> เออว่ะ <coughs> เอาเวนไม่มี Adoration สงสัยลืมไปใส่ Adoration โอ้โหมาเช่นมา มาหน่อย <coughs> สงสัยมา มอนเราเยอะไปหน่อยปะวะ มาเช่นเลยไม่ค่อยจะออก ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงนี้ นะโอเคก็ เรียกนะจ๊ะ ต่อพรเอาติซึโอสู้กับโคโตรินี่เวลาโคโตริแพ้นี่จะอาย ทำหน้าอาย แต่เป็นยูมานี่โดนดุละ เดี๋ยวก่อนทำไม เนาะ ฮีโร่อันโดเรชั่นไป แต่ถ้าหากว่าไม่มี deck ดีฮีโร่ที่เป็น มาร์คฮีโร่เนี่ยครับก็ใช้เป็น deck นักรบธรรมดาก็ได้นะใช้ skill ใช้นักรบธรรมดาก็ได้นะครับที่มันพลังโจมตีเยอะๆหน่อยนะครับเน้นแบบตีไวอะไรไวก็ได้นะฮะถ้าใครไม่มี deck ฮีโร่นะอันนี้มือแบบโอ้โหมืออะไรเนี่ย Watch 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 โอ้โหคุณเราเชื่อเลย แม่มีทั้งดิวดาร์ก2ดีไซเนอร์2กันเลยทีเดียวนะฮะ <coughs> ไม่เป็นไร เอา Endolation ไปเนี่ยแหละ อีกซีดหน่อยดิ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ปาด โอ้โห เนี่ยมาเช้นมา อยู่แบบมือแบบนี้เนี่ย นะครับก็เหลือชนะเธอ5 turn นะครับผมเลเวล30ก็ไม่ง่ายนะแบบเนี้ย <laughs> ไม่ง่ายนะ โอ้มือนี่อย่างเฮ่เลยผม โห ต้องชนะอีก2ครั้งเลย ต้องมาแบบนี้สิ อันนี้แตกได้อันนี้น่าจะแตก เฮ้ยสวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ นะ ขอมือสวยๆแบบนี้หน่อยก็ <coughs> ไหนแรกหน่อยก็ได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าการที่ใช้เด็กแบบนักรบล้วนๆเนี่ยก็ใส่พวกการ์ดเวทมนต์แบบปั๊มพลังอะไรพวกนี้เสริมไปหน่อยก็ดีนะครับแล้วก็ใส่ XC ที่เป็นเผ่านักรบอย่างซูบาบ้าเจอรอนก็ได้นะครับอันนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้ว นะ <coughs> นะมันก็ได้ช่วยโจมตีเราก็จะได้ที่จะ ลักษณะที่ว่าเราจะได้ แบบจบเกมได้ไวๆด้วยนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้โอเค โอ้ Shining Hell ลด500โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้ donation ไป ฟาดไป ไม่เป็นไรยังพอได้อยู่ ยังเหลืออีก turn หนึ่งได้ ยังจะเก็บได้อีก turn หนึ่งอยู่ ว้าว กว่าจะได้ เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็อาจจะได้หลายๆครั้งนิดนึงนะครับแต่ว่าชนะแบบภายใน5 turn คือมันไม่นับแบบต่อเนื่องนะก็ อาจจะ ไม่เหนื่อยมาก นะครับไม่ได้ก็เก็บสะสมไปนะครับแต่อย่างเมื่อกี้นี่ก็ เล่นเองเอาให้มันแกะเคลียร์ให้จบภายใน3 mission ไปเลยสำหรับเกี่ยวกับไอ้ mission โคโตริให้จบไปเลยทีเดียวผมก็เลยแบบว่าขอแบบโซโล่ยาวๆไปนะครับก็ผมใช้ deck นี้นิดเดียวเลยนะครับผมได้ทั้ง win consecutive นะครับผม3ครั้งต่อเนื่องต่อกันชนะภายใน5 turn นะครับผมแล้วก็อัญเชิญ monster เผ่านักรบ10ครั้งนะครับในการสู้กับโคโตริเลเวล30อย่างเดียว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับ mission 21 นะฮะก็เหลือแค่ทำ damage จากการต่อสู้70,000 แต้มนะครับก็ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะขอ auto bot ไปนะฮะแล้วก็ขอจบวิดีโอนี้ไป นะครับ <coughs> นะเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรยาก ก็ชิวๆอยู่21ยังพอชิวๆได้อยู่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับ mission นะครับผมของ 21 นะฮะที่ ในวิดีโอนี้ที่ผมได้จัดทำไปบางส่วนนะครับผมก็ที่เหลือไปทำกันต่อเอานะครับผมนะผมก็จะไปทำต่อให้จบนะฮะสำหรับวิดีโอนี้ครับผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ครับผมขอตัวก่อนพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ